วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่ KBBQ สาขารังสิตที่ตั้งอยู่ใกล้มอกรุงเทพนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเดินเข้ามาแจ้งพนักงานว่าเราจะกินบุฟเฟ่ราคาที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็จะกินที่ 349 บาทนะฮะ ราคานี้เราก็สามารถที่จะหยิบทุกอย่างภายในร้านตอนนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูพรีเมียมที่อยู่ในตู้แบบนี้นะคะ ให้เราได้สามารถที่จะเลือกหยิบได้ตามใจชอบ ส่วนบาร์ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกหมูสไลด์ต่างๆนะคะ เป็นหมู3ชั้น หมูสันคอ หมูหมักซอสโคชูจัง 3 ชั้นหมักซอสโคชูจัง แล้วก็หมูหมักซีอิ๊ว แล้วแต่ว่าใครชอบหมูแบบไหนก็สามารถหยิบได้เลยนะฮะสำหรับสายเบคอนก็มีเบคอนให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเบคอนพันเห็ดเบคอนพันไส้กรอก หรือว่าจะเป็นไส้กรอกนะ ที่ขาดไม่ได้เลยตรงนี้ก็อยากจะแนะนำมากๆเลยนะ ก็คือหนังหมูหมักซอสนั่นเองนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำนะคะ บาร์น้ำก็มีน้ำหลายชนิดให้เลือกสรรกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนน้ำจิ้มก็เยอะไม่แพ้กันนะคะน้ำจิ้มก็มีให้เลือกถึง 6 อย่างกันเลยทีเดียว ถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกตักหรือว่าตักไปลองชิมกันก่อนได้นะฮะ หลังจากที่เราได้ทุกอย่างครบแล้วก็พร้อมที่จะย่างกันแล้วนะฮะ ส่วนน้ำจิ้มที่เราได้มาก็คือน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วคือ the best มากๆเลยนะคะ อย่าลืมเอามาลองกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยเหมือนกัน ใครที่กินปิ้งย่างแล้วไม่อิ่มตรงนี้ก็จะมีสลัดบาร์ให้เราได้มากินกันนะฮะ แล้วก็ซอสสลัดนี่คือเยอะมาก มุมนี้ก็จะเป็นมุมของ มาม่าเกาหลีนะคะสำหรับใครที่อยากกินหรือเป็นสายมาม่าเกาหลีก็สามารถที่จะมาต้มมาปรุงกันตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของกินเล่นนะ ของกินเล่นก็คือน่าทานมากๆเลยฮะ โดยเฉพาะข้าวโพดนะฮะ ข้าวโพดแล้วก็ลองชิมแล้วคือมันอร่อยมาก ตรงนี้ก็มีไก่เกาหลีนะฮะ ไก่ทอดเกาหลีเนาะ แล้วก็มีพวก หอมใหญ่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะฮะ เราสามารถที่จะ นำหอมใหญ่กับเฟรนช์ฟรายสามารถมาคลุกผงต่างๆ ก็มีหลากหลายรสให้เลือกสรรเลยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือผักที่เราจะนำไปห่อกินกับหมูย่างของเราเองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยฮะก็คือขนมปลาตัวนี้นะฮะ ขนมปลาตัวนี้ข้างในก็จะเป็นไส้ครีมเยิ้มๆทะลักแบบนี้เลยฮะ คือสั่งมาใหม่ๆนี่คือแบบอร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำให้สั่งกันเลยเนาะ ใครที่ไม่อิ่มอยากกินของหวานอีกฝั่งนี้ก็จะมีไอศครีม สามารถที่จะโยกลงมาได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปตักให้มันเมื่อยแขนเนาะ อันนี้ก็คือค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้นะคะสำหรับ 2 คนเนาะ830 บาท ส่วนเวลาก็ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะเวลาที่เขาให้เราทานได้ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะสำหรับใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ